การเปิดเพลงจาก ยู เอส บี ของเรา เสียบ Thumbdrive และ enjoy the music ได้ อ่า เสร็จแล้วตอนนี้ค่ะ เราก็จะสามารถที่จะเปิดเพลงได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็มธีรยาธีรนาคนาถนะคะ เรามารีวิวรถกันค่ะ คันนี้ก็คือรถ อี วี ที่เอ็มใช้เองนะคะ ซื้อเองใช้เองนักเลงพอค่ะ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric Single Motor ค่ะ เอ็มใช้มาแล้วประมาณ สี่ เดือนนะคะ มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันในคลิปเลยค่ะ อยู่ใน Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric Single Motor นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวในแบบที่ เอ็มขับมาเองเลยจริงๆ ก็คือเราก็ขับขี่ดีมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์และฟังก์ชันกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลย หลังคานะคะ คือในในคลิป Volvo เนี่ยเขาเรียกว่า Moon Roof แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นประเทศไทยเนาะ เรามี sun เยอะกว่า Moon นะคะ เอ็มก็เลยจะเรียกว่า Sunroof ค่ะ ก็คือเปิดขึ้นไปได้เลย เวลาปิดหรือเปิด Sunroof เนี่ยก็คือเพียงแค่ไถ
ที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าประธานบริษัทบริษัทตั้งหลายหัวด้วยกัน
ไถนิ้ว เนี่ยค่ะเวลาปิด อุ้ย
คุณมั่นใจแค่ไหนที่คุณจะเสนอเหล่านั้น
แต่มันต้องไถเอานะคะ ห้ามกด
มาก
ส่วนการเปิดไฟในห้องโดยสารเนี่ยค่ะ ก็คือเปิดแบบนี้ อ่า ส่วนการตกแต่ง interior นะคะ ก็จะเป็นแบบสีดำ ดำดำเทาๆแบบนี้เลย แต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่หนังนะคะ เพราะว่าเขาเป็นวีแกน หนังวีแกน หนังวีแกนนี่คือเป็นยังไงก็ทำนองว่ารักโลกอะค่ะ มีวัสดุรีไซเคิลด้วย เกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ที่คล้ายรถสันดาปภายในมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือใช้ง่ายมาก แต่ว่าถ้าเราจะจอดเราก็แค่กด P นะคะ ถ้าเราจะไปข้างหน้าเราก็ดึงเข้ามาหาตัวค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ D ผลักไปไกลตัวก็คือเกียร์ R ปกติเลยค่ะ แล้วก็จะมีเบรกโฮด้วย ตอนนี้เนี่ยเราจอดอยู่นะคะ เราก็เลยสามารถที่จะเปิด YouTube ได้ด้วยค่ะ เราก็เปิด YouTube ดูได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ sign in เพราะอะไร เพราะว่าเรามีซิมค่ะ ซิมเนี่ยอยู่ข้างในรถอยู่แล้วนะ Career คิว แอนด์ เอ ค่ะ ที่วางแก้ว ที่วางแก้วนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับคนที่เดินทางไกลนะคะ เราก็จะให้ดูไซส์ว่ามันสามารถที่จะใส่ขวดใหญ่ได้เลย ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือ wireless charging นะคะ ชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ วิธีก็คือเสียบตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมี ยู เอส บี ซี สอง พอร์ต แต่พอร์ตเนี้ยชาร์จ พอร์ตเนี้ยเข้าใจว่าไม่ได้ชาร์จ เอาไว้ทำอย่างอื่น อย่างเช่นเสียบเพลง ทีนี้ก็คือเราก็เสียบชาร์จแบบนี้ดีกว่า fully charge มันก็เลยไม่ชาร์จนั่นเอง โอเคค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเร็วกว่าบอกเลย โอเค ทีนี้ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เอ็มจะทำให้ดู ที่ไม่ค่อยมีคลิปไหนทำให้ดูเลยนะ แล้วก็ไปหามานานมากนะคะ ก็คือการเปิดเพลงจาก ยู เอส บี ของเรา ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้โหลด ก็คือต้องไปโหลดแอปนี้นะคะ ชื่อ Audiowagon แต่ว่าถ้ายังไม่ได้โหลดนะ ก็ search ในนี้ได้ค่ะ แต่อันเนี้ยต้องล็อกอิน Google Account ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะโหลด ก็คือเราสามารถเข้ามาใน Play Store แล้วก็ใช้ Audiowagon แบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่า เอ็ม อะ install ไปแล้วก็ Open ค่ะ เวลาที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ จะต้องไปกด accept legal terms and conditions อ่า เป็น legal disclaimer ค่ะ ก็คือเป็น show legal disclaimer นะคะ ถ่ายไปสั้นนิดเดียว แล้วก็ agree เท่านี้เองค่ะ แค่นี้เราก็จะสามารถเสียบ Thumbdrive และ enjoy the music ได้ ไหนลองดูซิว่า อันนี้ลองสดๆเลยนะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าช่องนี้มันใส่ได้หรือเปล่า อ่า เสร็จแล้วตอนนี้ค่ะ เราก็จะสามารถที่จะเปิดเพลงได้แล้ว แต่ว่าอาจจะเปิดได้แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปิดผ่าน YouTube Music ถ้าใครที่มี YouTube Premium อยู่แล้วก็คือเปิด YouTube Music ได้เช่นกัน มันก็จะสามารถที่จะฟังได้ในเวลาที่เราขับรถไปด้วย แต่ YouTube เนี่ยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวเราจะออกรถเลย แล้วก็ก็จะ unavailable for your safety ค่ะ มีกล้องถอยหลังนะคะ เวลาที่ถอยหลัง เห็นไหมคะ มีกล้องรอบคันนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ตอนที่เราเกียร์ถอยหลังอะค่ะ มันก็จะปรับลงอัตโนมัติค่ะ แต่อันนี้คือตั้งได้นะคะ จะไม่ให้ปรับลงก็ได้เช่นเดียวกัน พอไปข้างหน้า มันก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมค่ะ ปุ่มตรงนี้ยังมีความอนาล็อกอยู่นะคะ ซึ่งเอ็มชอบ เพราะว่าเวลาที่เปิดเพลงปิดเพลงเนี่ย ก็ตรงนี้ได้ แล้วก็เปิดเสียงปิดเสียงได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไฟฉุกเฉินปกติ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเพลงที่แล้วเพลงไปข้างหน้านะคะ previous กับ next ค่ะ แล้ว Google เนี่ยทำอะไรได้บ้าง Google ในที่นี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะสั่งคำสั่งควบคุมแอร์ได้ค่ะ อย่างเช่น Hey Google change the fan to level five
Got it. Changing the fan speed to five.
แบบนี้เป็นต้นนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกลับไปที่เดิมนะคะ Hey Google change the fan speed to one.
Alright, changing the fan speed to one.
ให้ navigate ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น Google Operating System เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี Google Map เราก็จะสั่งได้ค่ะ Hey Google navigate to Siam Paragon.
โอเค อันนี้
Navigating to Paragon Department Store.
ก็สามารถที่จะฟังได้ถึงแม้ว่าจะ display ขึ้นมาผิดนะคะ โอเค อ่า พร้อมที่จะออกเดินทางกันหรือยังคะ ไปกันค่ะ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Single Motor ค่ะ นี่ก็คือการขับขี่ค่ะ ไม่มีปุ่ม start ค่ะ เราสามารถที่จะเข้ารถมานั่งแล้วก็ไปได้เลย ทางนี้ต้องมีกุญแจนะคะ ถ้าไม่มีกุญแจก็จะไปไม่ได้นะคะ ไม่เคยลองเหมือนกัน อันนี้นึงค่ะ Google Map นะคะ เวลาที่ตั้งแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาในจอของเราด้วย โดยที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่จอสัมผัสเนาะ เราจะสัมผัสมันไม่ได้ แต่ว่ามันจะบอกว่า next step ของเราเนี่ยจะต้องทำอะไรต่อไปค่ะ ค่ะ การขับขี่ของรถคันนี้นะคะ เอ็มรู้สึกว่าขับมันค่ะ พูดกันตรงๆ เอ็มเคยขับ บี เอ็ม Series สาม ซึ่งไม่ใช่รถของเอ็มนะคะ อันนั้นคือมันกว่า <laughs> แต่ว่าถ้าเทียบกันกับขับ Camry ที่เคยขับมาเป็นรถประจำตัวเนี่ย ก็รู้สึกว่าคันนี้ขับมันกว่าค่ะ ทั้งนี้เวลาที่เราจะเหยียบเบรกอะค่ะ เราจำเป็นที่จะต้อง กะระยะให้ไกลกว่าเดิม ทั้ง เวลาที่จะขึ้นลูกระนาด หรือว่าเวลาที่มีรถคันข้างหน้า แต่ว่าข้อดีของ Volvo มี Auto Brake Collision ค่ะ ก็คือป้องกันการชน เบรกอัตโนมัติเพื่อป้องกันการชนคันหน้าค่ะ แล้วเวลาที่เรา ขับรถไปเนี่ย เราจอดติดไฟแดงใช่ไหมคะ พอไฟเขียวแล้วรถคันข้างหน้าเขาไปละ แต่ว่าเรายังไม่ไป มันก็จะเตือนค่ะว่า ready to drive หรือยัง ถ้า ready แล้วก็ให้ เหยียบคันเร่งแล้วก็ไปข้างหน้าได้เลยค่ะ เสน่ห์ของคันนี้อยู่ที่การผสมผสานระหว่างดิจิตอลและอนาล็อกค่ะ คือมีจอดิจิตอลที่มีจอทั้งตรงกลางแล้วก็ตรงคนขับนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันแอร์เนี่ยก็ยังปรับแบบ manual อยู่ค่ะ รวมไปถึงการเปิดเสียงปิดเสียงเพลงนะคะ ก็ยังเปิดปิดแบบ manual อยู่ ดังนั้นก็ถูกใจคุณแม่มากๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันยังมีสิ่งที่เราจับต้องควบคุมได้ถึงแม้ว่าจอจะไม่สามารถทำงานได้ก็ตามค่ะ ซึ่งก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์จอทำงานไม่ได้อะค่ะ รถคันนี้นะคะจะมากับซิมค่ะ มากับซิม ซึ่งเอ็มก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่ามันใส่ไว้ตรงไหน แต่ว่าซิมเนี้ยทำให้เราโทรออกหาเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็ที่ผ่านมาเอ็มเคยเห็นกรณีที่ Volvo เกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ เรียก รถ มาช่วยเหลือได้ทันเหตุการณ์มากๆเลย โดยที่คนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนกดโทรเองนะคะ รถโทรอัตโนมัติเลยหลังจากที่พบว่ามีการกระแทกอย่างรุนแรงเกิดขึ้นค่ะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยค่ะ มันจะมี Adaptive Cruise Control อยู่ตรงนี้ ถ้ากดแบบเนี้ยก็คือจะใช้ความเร็วที่เท่าที่มีอยู่ตอนนั้นเลย แล้วก็เมื่อรถคันหน้าเขาเบรก เราก็จะเบรกตาม อันนี้คือเอ็มไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ one pedal ด้วย มันจะมี one pedal mode ที่เป็นแบบเหมือนรถกอล์ฟ แต่ว่าเอ็มไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในการเบรกด้วยการยกเท้าออกจากคันเร่ง ก็เลยใช้วิธีใช้เบรกปกติเหมือนเวลาขับรถสันดาปภายในเลยค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ใน Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือเราจะใช้ความเร็วได้ maximum เท่าที่เรากดไว้ตั้งแต่แรก แต่ว่า minimum ก็คือเท่ากับรถคันหน้า พอรถคันหน้าไปแล้วเนี่ย รถก็จะเร่งความเร็วให้เราเองค่ะ โอเค แต่ว่าถ้าเราเหยียบเบรกเมื่อไหร่ เราจะหลุดจาก Adaptive Cruise Control ทันทีค่ะ แล้วก็ถ้าเราเหยียบเบรกนะคะ ก็จะเข้าสู่โหมดชาร์จค่ะ ก็คือเราจะได้แบตกลับมา แต่เอ็มคิดว่าเล็กน้อย <laughs> ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น ทั้งนี้ถ้าเราเหยียบหนักมากตีนผีมาก มันก็จะกินแบตมากค่ะ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าที่เอ็มคิดว่าเอ็มปรับตัวไม่เยอะเท่าไหร่ ทั้งๆที่จริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ย เอ็มขับรถญี่ปุ่นนะ จริงๆคันที่แล้วเป็น Toyota Camry ซึ่ง Toyota Camry ที่ขับเนี่ยค่ะ ก็อายุ สิบเจ็ด ปี เพราะฉะนั้นก็เลยได้เวลาในการเปลี่ยน แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะซื้อ Plug-in Hybrid เพราะว่ารู้สึกว่าที่ชาร์จ อี วี มันยังมีน้อยอยู่ในประเทศไทย แต่ปรากฏว่าไปๆมาๆเห็นรถคันนี้ที่ Motor Expo เรารู้สึกว่าถูกใจมากๆเลย ก็เลยตัดสินใจซื้อรถคันนี้แทนค่ะ ตอนแรกไปดู Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ ไปดูวันเปิดตัวเลยที่โชว์ ดี ซี ไปดู อี เอ็กซ์ สามสิบ ถูกใจมากๆ แต่ปรากฏว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ย ตอนนั้นคือเดือนกันยาค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าจะส่งมอบภายในเดือนมีนาปีนี้ ซึ่งเอ็มรู้สึกว่านานเกินไปนะ จุดนั้นรถคันเก่าของเอ็มเนี่ยมันเริ่มงองแงละ ก็เลยคิดว่าอยากจะได้รถที่ได้เร็วกว่า แต่ว่าณวันที่ไปดู อี เอ็กซ์ สามสิบ รถที่เขาส่งมอบได้เลยเนี่ยคือ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Twin Motor ซึ่ง Twin Motor เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท แต่ว่าคันนี้ค่ะเป็น Single Motor ซึ่งออกมาทีหลัง ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท คิดว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่ามันต่ำสองล้าน แล้วก็ได้รถยุโรปแถมยังเป็น อี วี อีกด้วยค่ะ ด้วยความที่เป็นระบบปฏิบัติการของ Google นะคะ เราก็จะมาใช้ Google Translate ฝึกภาษากันค่ะ Hey Google, can you translate English into Chinese?
Sure, go ahead.
Bedroom.
卧室。
House.
房子。
Toilet.
洗手间。
Where is the toilet?
洗手间在哪？
That's it. Thank you, Google.
No problem, I'll stop translating.
เป็นไงคะ สามารถที่จะฝึกภาษากันได้ด้วยนะคะ รถติดๆเนี่ยไม่มีอะไรทำก็ฝึกภาษาจีนกันไปค่ะ แต่ว่าเวลาที่สั่งน่ะด้วยความที่เอ็มตั้งไว้เป็นภาษาอังกฤษก็ต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆมาสั่งภาษาไทยได้ เขาก็จะไม่เข้าใจเลยค่ะ คือเหมือนกับเราไปพูดภาษาไทยให้ฝรั่งฟัง ถึงแม้ว่า Google Translate จะรู้จัก เยอะมากๆเลย ไม่แน่ใจว่าทุกภาษาในโลกไหม แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะสั่งมั่วได้ ถ้าสมมติว่าเราตั้งไว้ว่าเป็นภาษาอังกฤษ เราก็ต้องพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ เปรียบเสมือนเขาเป็นฝรั่งนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะให้เขา translate เนี่ย เราก็ต้องบอกเขาก่อนว่าให้ translate English into อะไร เพราะว่า base แล้วเขาเป็นฝรั่งค่ะ ดังนั้นเราจะมาบอกว่าให้ translate Thai into Chinese อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าเอ็มเคยลองแล้ว fail มาก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ กระจกข้างนะคะ จะเป็นสีส้มๆ เห็นไหมคะ เพราะว่าเวลาที่มีมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีรถคันอื่นเนี่ยมาข้างๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กำลังจะเลี้ยวไปข้างนั้น เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ มันแค่เตือนว่ามี มีรถมาแทรกข้างๆนะคะ แล้วก็หลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เรากำลังขับขับอยู่แล้วมี มีมอเตอร์ไซค์มาอยู่ใกล้ๆ กล้องจะเปิดค่ะ ซึ่งตะกี้เนี้ยกล้องไม่ได้เปิดนะคะ แสดงว่าวัยรุ่นสวีเดนยังไม่ตกใจเท่าที่ควร ปกติถ้าตกใจเนี่ยเขาจะเปิดกล้องเลย แล้วก็แสดงให้เห็นว่ารอบๆรถเนี่ยประกอบไปด้วยมอเตอร์ไซค์กี่คันบ้างใกล้เราขนาดไหนนะคะ แอป แอปเนี่ยน่าจะชื่อนี่ Alexa ค่ะ Alexa อ้าว ต้อง login เข้าใหม่นะคะเดี๋ยว login แป๊บ ค่ะ พอ login เข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่ารถเราอยู่ตรงไหน แล้วก็สถานีชาร์จอยู่ตรงไหนเลย พอเข้ามาดูเสร็จแล้วเราก็รู้ว่า โอเค ถูกต้อง สามารถที่จะกดสแกน คิว อาร์ code ค่ะ เอ๊ะ ระบุสแกน คิว อาร์ code นี้เลย ล็อกรถก่อน อ่ะ ก็กด ป๊าบเข้าไป มันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะคะ ที่ชาร์จของเราเนี่ยชาร์จได้ทั้งแบบ เอ ซี ก็คือแค่ข้างบนนี้ ถ้าดึงออกมาก็จะชาร์จ ดี ซี ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่เอาหัวออกก็คือกดตรงนี้ได้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มชาร์จกันค่ะ อันนี้เลยค่ะ เฮีย ชาร์จค่ะ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบบ เอ ซี นะคะ เป็นที่ชาร์จแบบชาร์จช้า ช้าก็คือช้าเท่าที่บ้านนะคะ ไม่เกิน สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตอนนี้เราจะกดดำเนินการต่อนะคะ เพราะว่าเราชาร์จเสร็จแล้วเรียบร้อย เริ่มการชาร์จ ตอนนี้อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าหน่วยอ่ะมันวิ่งขึ้นหรือเปล่า เพราะเอ็มเคยแล้ว ที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ ชาร์จไปพักหนึ่งค่ะ ไม่ขึ้นเลยนะคะ ศูนย์ศูนย์ แล้วสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องโทรมาบอกว่าขอยกเลิก เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทิ้งรถแล้วไปเลย ทีนี้มาดูที่รถกันสักนิดนึงค่ะ อันเนี้ยจริงๆมันเป็นสัญญาณว่าชาร์จอยู่แล้ว อ่า นี่ค่ะจำนวนหน่วยขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แสดงว่ารอดค่ะ แสดงว่าชาร์จได้แล้วค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราพอใจเมื่อไหร่เราก็กดเสร็จสิ้นการชาร์จ เราก็เป็นอันว่าเราสามารถที่จะดึงปลั๊กออกได้ค่ะ นี่คือนิยามของคำว่า slow charge นะคะ ชาร์จช้ามากๆเลย ผ่านไป สามสิบหก นาที เพิ่งได้ ห้าจุดเจ็ด หน่วยเท่านั้นเอง ชาร์จ ถ้าสมมติว่าชาร์จ ดี ซี เนี่ย Volvo เขาเคลมไว้ว่า สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบแปด นาที แต่นี่คือผ่านไป สามสิบหก นาทีแล้ว ได้ ห้าจุดเจ็ด หน่วยคือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็เป็นการชาร์จแบบถนอมแบตค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเขา recommend มากกว่าชาร์จแบบ ดี ซี นะ แต่ว่าถ้าเรารีบก็จะลำบากนิดนึงค่ะ ทีนี้เอ็มจะมาสาธิตให้ดูค่ะว่าเราจะถอดออกยังไงนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะเสร็จสิ้นการชาร์จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลย ยืนยัน อ่า ถอดหัวชาร์จนะคะ มาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ หัวชาร์จนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นสีเขียวๆอยู่ใช่ไหม เราจะถอด เราดึงไม่ออกนะคะ เราต้องกดตรงนี้ค่ะ พอมันกระพริบ เราก็ดึงค่ะ ดึงออกแล้ว เราก็มาเสียบค่ะ ที่เดิม เสียบไว้ตรงนี้ โอเค หลังเสร็จนะคะ เราก็จะต้องมากดดำเนินการต่อค่ะ เขาก็จะสรุปรายการมาให้นะคะว่ารถยนต์ของเราชาร์จไปทั้งหมด ห้าจุดแปด กว่าๆหน่วยนะคะ ราคาการชาร์จ สี่สิบสี่จุดเจ็ด สตางค์ แล้วก็ได้ point เท่าไหร่ เราก็คือเลือกได้เลยว่าจะชำระเป็นบัตรเครดิต คิว อาร์ code หรือว่า Max Me Wallet ซึ่ง เอ็ม ไม่มีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขอใบกำกับภาษีได้ด้วย เวลาปิดนะคะ ก็คือแค่ปิดเข้าไปแบบนี้เลย กดนิดนึง แล้วมันก็จะเรียบเสมอกัน โอเคแล้วค่ะ รายการเสร็จสมบูรณ์ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะบอกเราเลยว่าตกลงเราชำระไปผ่านช่องทางไหน ราคาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ แล้วก็สถานีชาร์จอยู่ที่ไหนค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ เอ็มขอพาเดินดูรอบๆรถสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็คือ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ คันนี้เนี่ย เอ็มรู้สึกชอบมากตรงที่
รูปร่างมันเป็น เอส ยู วี แล้วก็เนี่ยเทียบความสูง เทียบความสูงกับ M M สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แต่ว่า M ใส่ส้นสูงนิดนึง ล้อแม็กซ์ค่ะ ล้อแม็กซ์เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นลายที่เป็นลายใหม่นะ เพราะว่านี้คือเป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ล้อเนี่ยมันไม่เท่ากัน ล้อข้างหลังใหญ่กว่าล้อข้างหน้า คือหน้ายางเท่ากัน แต่ว่า เลขมันไม่เท่ากันนะคะ นี่คือ สองห้าห้า แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สองสามห้า ซึ่งมันเป็นเพราะว่า Volvo คันนี้ค่ะ คือมันเป็น single single motor ก็เลยไม่ได้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่เป็นขับเคลื่อนล้อหลัง ก็เลยทำให้ล้อหลังเนี่ยจะต้องรับน้ำหนักมากกว่าล้อหน้านะคะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แรงบิดเนี่ยดีมากๆเลย ขับสนุกขับมันมากๆเลย ซึ่งการเปิดประตูนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะสอดมือเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมคะ กระจกข้างเปิดแล้ว เราก็เปิดได้ ถ้าเราไม่ตั้งไว้ว่าเป็นสี่ประตูให้คนข้างหลังเปิดได้เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามาแล้วก็กดเปิดประตูตรงนี้อีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็จะ unlock ทั้งสี่ประตูแล้วค่ะ เปิดประตูไหนก็ได้แล้ว เตะเปิดนะคะ เป็นไงคะ เตะปิดก็ได้ค่ะ วิธีเตะคือต้องอยู่ตรง ป้ายทะเบียน ถ้าขาตรงกับป้ายทะเบียนก็จะได้ เห็นไหม ถ้าเราอยากจะปิดรถใช่ไหมคะ เราเตะปิดก็ได้ หรือเราจะกดปิดก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะกดปิดเนี่ยมาดูปุ่มได้เลยค่ะ มันมีสองปุ่ม ปุ่มหนึ่งคือปิดธรรมดา อีกปุ่มหนึ่งคือปิดและล็อกรถไปด้วยเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกดปุ่มกันดูว่า มันมีแบบ protect ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห กว่าจะเด้งใช้เวลานานมาก แต่ก็ยังเด้งอยู่นะคะ ยังปลอดภัยอยู่ หรือว่าเราจะกดปุ่ม ล็อกเนี่ย เดี๋ยวสังเกตดูว่ากระจกข้างมันจะหุบด้วย ดูซิว่ากระจกข้างหุบไหม อ่าโอเค ล็อกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเปิดรถกันนะคะ การเปิดรถเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปิดที่คนขับเท่านั้นนะคะ สามารถที่จะเปิดประตูไหนก็ได้เลย ถ้าเราตั้งไว้ ให้เปิดเป็น all doors ซึ่งก็คือเราสอดแบบนี้ แล้วก็เปิดออกมาได้เลยค่ะอ่า สิ่งที่สำคัญคือประตูมันหนาค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จอดรถก็ระวังเสากันสักนิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะล็อกรถใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะล็อกที่ประตูไหนก็ได้เลย เช่นกัน ถ้าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ เห็นไหมคะ อีกทีนึงนะคะ เวลาที่เราจะเปิดรถนะคะ เราเปิดอย่างนี้ อ่าได้แล้ว พอเราจะปิดรถ เห็นรอยตรงนี้ไหมคะ สี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เราก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ เราก็แตะ ล็อกรถเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ คันนี้ถูกใจไหมคะ ถ้าใครที่จองแล้วและมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะคะ